สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ วันนี้นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับบิ๊กแมตช์สามคู่จาก สาม ประเทศนะครับ จากอังกฤษจากสเปนแล้วก็อิตาลีนะครับ เราควรจะเชียร์ทีมไหนดีนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ at ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง เอาละครับบิ๊กแมตช์คู่แรกนะครับที่อังกฤษนะครับเป็นเกมฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับความน่าสนใจของเกมคู่นี้นะครับก็ถือเป็นบอลคู่ที่สูสีใกล้เคียงเป็นอย่างยิ่งเลยครับผลงานช่วงหลังก็ดีมาด้วยกันทั้งคู่เลยครับเชลซีครับหกเกมหลังสุดชนะคู่แข่งมารวดนะครับเช่นเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลเก้านัดหลังสุดก็ชนะรวดมาเหมือนกันนะครับคู่นี้นะครับครั้งสุดท้ายที่ได้แชมป์นะครับเชลซีนี่ย้อนไปปี สองพันสิบห้า นะครับส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับย้อนไปปี สองพันสิบสอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยเรื่องประสบการณ์ของตัวกุนซือนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับทางฝั่งของเจเก้นคล็อปมีมากกว่าทางโทมัสทูเคิลนะครับเพราะว่าเจเก้นคล็อปนะครับเคยพาลิเวอร์พูลเข้าชิงมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในปี สองพันสิบหก ซึ่งในเวลานั้นนะครับพวกเขาเข้าชิงแล้วก็ไปแพ้จุดโทษให้กับแมนซิตี้นะครับดังนั้นจากประสบการณ์ที่คล็อปเคยเข้าชิงมาแล้วหนึ่งครั้งผมก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับจะทำให้เจเก้นคล็อปไม่ประมาทนะครับแล้วก็น่าจะเน้นสุดๆแน่นอนนะครับสำหรับตัวผู้เล่นในค่ำคืนวันนี้นะครับผมก็มองว่าใกล้เคียงแล้วก็สูสีกันนะครับทั้งเกมแดนกลางเกมรับนะครับแต่เกมรุกนะครับผมมองว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลมีทีเด็ดที่มากกว่านะครับทั้งโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ ดิโอโกโชต้านะครับรวมไปถึงตัวเปลี่ยนเกมนะครับอย่างหลุยส์ดิอาซที่เพิ่งซื้อมานะครับดังนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเก้าสิบนาทีพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วเกมรุกของพวกเขาดีกว่าเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะลุ้นชนะในเก้าสิบนาทีนะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ของอิตาลีนะครับเป็นเกมที่โรมนะครับที่โอลิมเปียโกลาซิโอครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนาโปลีนะครับสำหรับความน่าสนใจของคู่นี้นะครับทีมอย่างลาซิโอนะครับผลงานในการเล่นที่โอลิมเปียโกนะครับยี่สิบแปดเกมหลังสุดในบ้านตัวเองครับปรากฏว่าพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเกมเดียวที่แพ้นะครับนั่นก็คือการแพ้กับยูเวนตุสดังนั้นเกมนี้นะครับตัวหลักๆก็ลงกันได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นชิโรอิโมบิเล่เซอร์เกมิลินโควิชซาวิชครับบวกกับผลงานของนาโปลีครับช่วงหลังก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับสี่เกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับเกมล่าสุดก็โดนบาร์เซโลนานี่บุกไปชนะถึงถิ่นนะครับสี่ต่อสองดังนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าเก้าสิบนาทีมีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอนะครับก็เชื่อว่าลาซิโอเล่นในบ้านเกมนี้พวกเขาเหนียวแน่นแน่นอนและจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับเชียร์ทีมอย่างลาซิโอไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับบิ๊กแมตช์ของศึกลาลิก้าสเปนนะครับในเวลาตีสามบาร์เซโลนาจะเปิดคัมป์นูต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างแอตเลติกบิลเบานะครับสำหรับทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่ากลับมาอยู่ในร่องในรอยอีกครั้งหนึ่งครับหกเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับจากการลงเล่นทุกรายการชนะไปสี่เสมอไปสองนะครับการได้นักเตะใหม่มานะครับอย่างพวกอาดามาตาเร่นะครับโอบาเมยองเฟรานตอเรสครับทำให้บาร์ซ่านี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็เกมรุก ส่วนผู้มาเยือนในเกมนี้นะครับเป็นทีมอย่างบิลเบาครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีใช้ได้เหมือนกันนะครับเจ็ดเกมหลังสุดพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคู่นี้มีสถิติ head to head ที่บ่งบอกเอาไว้นะครับในการเล่นที่คัมป์นู ยี่สิบสาม นัดหลังสุดในการเจอทุกรายการนะครับปรากฏว่าบาร์เซโลนาชนะไปถึง สิบเก้า นัดนะครับที่สนามคัมป์นูนะครับดังนั้นคู่นี้บาร์ซ่าเล่นในบ้านมีชีวิตชีวาและก็กำลังมั่นใจแบบนี้เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับสำหรับบิ๊กแมตช์สามคู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์นะครับย้ำอีกทีนะครับให้เลือกเชียร์หงแดงลิเวอร์พูลในคาราบาวคัพนะครับให้เชียร์ลาซิโอในฟุตบอลกัลโช่เซเรียอิตาลีและก็เชียร์บาร์เซโลนานะครับในศึกลาลิก้าสเปนนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ